ดีจ้าทุกคนวันนี้มาแจกสูตรอาหารดังในมาเลเซียรัฐปีนัง ชื่อว่าล่อบา หมูสับห่อเต้าหู้ผิวจ้า อันดับแรกนำเต้าหู้ผิวของเรามาก่อนหนึ่งแผ่น ยาวใช่ไหมไม่ต้องกลัว ผ่าครึ่งเลยจ้า จะเอาความยาวแค่ไหนแล้วแต่ใจเลยนะคะ นี่ จะตัดหรือจะผ่าก็ได้ ความยาวประมาณนี้ เต้าหู้แผ่นของเราก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า หรือเขาเรียกว่าเต้าหู้ผิวก็ได้นะคะ หอมแดง ห้าเม็ดหั่นเป็นชิ้นๆ หรือสับให้ละเอียด หมูสับ สามร้อยกรัม ไข่ไก่หนึ่งฟอง เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ผงพะโล้หนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ เหล้าจีนหนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ หลังจากนั้นใช้มืออันอวบอิ่มของเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย หรือจะใช้ช้อนก็ได้นะคะ นี่หลังจากเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปเลยจ้า แป้งข้าวโพดนะ ใส่ลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ แป้งข้าวโพดจะทำให้เนื้อของเราเป็นก้อนตอนเราทอด โอเค เสร็จแล้วลงมือทำกันเลยจ้า เอาแผ่นเต้าหู้มาใช้ทิชชู่เปียกๆ ซับๆๆให้มันเปียกๆแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ใช่ซับสิ ต้องเรียกว่าเช็ดให้เปียก นี่ ตอนเช็ดก็ระวังหน่อยนะ เพราะเต้าหู้มันขาดง่ายมาก เห็นไหมเต้าหู้ของเราก็อ่อนตัวลงแบบนี้แล้วจ้า ใส่เนื้อที่เราหมักไว้เมื่อตะกี้ลงไปได้เลย อย่าใส่เยอะก่อนนะ ใส่นิดๆก่อน หลังจากนั้นก็ห่อมันเลยจ้า ถ้าใครอยากให้แนวยาวหน่อยก็ห่อยาวหน่อย ใส่เนื้อเยอะหน่อย ไม่เป็นไร แต่อันนี้จะเอาแบบสั้นๆนิดนึง โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า หลังจากห่อเสร็จแล้วเราตอนนี้ก็ลงมือทำได้เลย ตั้งกระทะเตรียมน้ำมันให้ร้อน แล้วก็เอาลงไปทอดเลยจ้า ระหว่างนี้ต้องใช้ความใจเย็นนะคะ อย่าเร่งไฟใหญ่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะง่ายมาก เพราะว่าหนังเต้าหู้ของเราเนี่ยพอโดนความร้อนแล้วมันจะไหม้ง่าย ใช้ไฟกลางหรือไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆทอดมัน ทอดจนเนื้อข้างในสุกด้วยนะ อย่าลืม หลังจากนี้ก็พลิกไปอีกด้านหนึ่ง ค่อยๆทอดมันเข้าไปจ้า ทอดจนมันกลายเป็นสีน้ำตาลก็โอเคแล้วโอเค สีน้ำตาลแบบนี้ก็ perfect แล้วจ้า นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยโอเค ลองทำตามดูนะคะ